สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพเครือข่ายดำเนินงานป้องกันการพลัดตกหกล้มนะคะ จากข้อมูลสถานการณ์ผู้สูงอายุปี 2565 ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยมีสัดส่วนผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปถึง20%ของประชากรทั้งประเทศ และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเกือบ 500,000 คนต่อปี นโยบายกระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับผู้สูงวัยนะคะ ประกอบด้วยการพัฒนาและบูรณาการผู้ป่วยสูงอายุ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม บูรณาการดูแลผู้สูงอายุครบด้าน รวมถึงการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุ และการจัดการข้อมูลข่าวสารเพื่อส่งเสริมความรู้ต่อการป้องกันพลัดตกหกล้มของประชาชน จากสถิติพบว่าผู้สูงอายุมากกว่า 1 ใน 3 หกล้มทุกปี หรือมากกว่า 3.5 ล้านคนต่อปี และต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เป็นอันดับหนึ่งด้วยสาเหตุภายนอกนะคะ รวมทั้งยังเป็นสาเหตุแห่งของการเสียชีวิตอันดับ 2 รองมาจากการบาดเจ็บทางการขนส่งหรือทางการจราจร ซึ่งสูงกว่า 1,000 คนต่อปี โดยความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นตามอายุ ปัจจัยเสี่ยงสำคัญนะคะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายตามวัย การเคลื่อนไหวที่น้อยลง ทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลง การทรงตัวไม่มั่นคง การมองเห็นไม่ชัด อีกทั้งโรคเรื้อรังต่างๆ ที่ต้องได้รับยา ซึ่งเป็นการรักษาโรคประจำตัว อาจส่งผลข้างเคียงต่อการทรงตัวและการพักอาศัยในบ้านที่ไม่เหมาะสมกับผู้สูงวัย จึงทำให้ผู้สูงวัยนะคะ มีความเสี่ยงในการพลัดตกหกล้มเพิ่มขึ้นกว่าวัยอื่น การพลัดตกหกล้มทำให้เกิดการบาดเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงขั้นรุนแรง เช่น กระดูกหัก ภาวะเลือดคั่งในสมอง อัมพฤกษ์อัมพาต และต้องพึ่งพาผู้อื่นส่งผลให้คุณภาพชีวิตลดลง ปัญหาดังกล่าวนะคะ สามารถป้องกันและแก้ไขได้หากทุกคนเข้าใจ ตระหนักต่อความเสี่ยงและส่งเสริมให้มีการดูแลที่เหมาะสม ในวันนี้นะคะ กรมควบคุมโรคจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนการดำเนินงาน และได้จัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บจากการพลัดตกหกล้ม ผ่านระบบออนไลน์ขึ้น เพื่อให้เครือข่ายเป้าหมายนำความรู้ไปพัฒนาดำเนินการป้องกันการบาดเจ็บในผู้สูงอายุในพื้นที่บริการของท่านต่อไป ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างยิ่งนะคะ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านในวันนี้ ขอให้การประชุมบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ทีมงานและทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมและทำงานเพื่อสูงวัยนะคะ บรรลุวัตถุประสงค์ไปด้วยดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ